หนุ่มชาวญี่ปุ่นคนนี้ชื่อคุณน้ำปลาวันนี้เขานั้นว่า เขาจะเดินทางไปที่ One Bangkok ซึ่งที่นั่นเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร นี่คือคอมเพล็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งติดอยู่กับสวนลุมพินีใจกลางกรุงเทพมหานคร One Bangkok เปรียบเสมือนเมืองใหม่ที่มีโรงแรมหรู คอนโดพรีเมียม สำนักงาน ห้างสรรพสินค้า โรงละคร และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งที่นี่มันจะเป็นแบบไหนนั้นวันนี้เขาจะพาไปเที่ยวชมวิวว่ามันจะเป็นอย่างไร ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอจากช่อง MouthMoy กันด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็ไปรับชมรับฟังกันเลย โดยที่คลิปวิดีโอเปิดมา ตอนนี้หนุ่มชาวญี่ปุ่นคนนี้ เขาอยู่ที่หน้าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ชื่อ One Bangkok ในกรุงเทพมหานคร เขาว่านี่คือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่เพิ่งเปิดตัวขึ้นเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมนี้ การออกแบบตัวอาคารห้างแห่งนี้นั้นมันดูมีสไตล์มาก ออกแบบได้อย่างสวยหรูหรา ซึ่งคนที่ออกแบบเขานั้นออกแบบมาได้ดีจริงๆ แทบไม่อยากเชื่อเลยว่า ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มันจะสวยขนาดนี้ ซึ่งห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นั้น มันตั้งอยู่ใกล้กับสวนลุมพินี ใจกลางของกรุงเทพมหานคร จากนั้นเขาก็ได้เดินเข้าไปชมภายในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ พอเขาเดินเข้ามาเขาว่าตอนนี้ เขานั้นอยู่ที่ที่ตรวจตั๋วของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินลุมพินีแล้ว ที่นี่มีทางเดินเชื่อมต่อเพื่อไปยังห้างสรรพสินค้า ซึ่งมันดีจริงๆ ที่มีทางเชื่อมเข้าห้างสรรพสินค้าหลายช่องทาง ทั้งทางรถไฟใต้ดินแล้วก็เข้าทางปกติด้านบนมันเป็นอะไรที่สะดวกสบาย เวลาต่อมาตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาถึงห้างสรรพสินค้าแห่งนี้แล้วตอนนี้ เขาว่าที่นี่นั้นมีผู้คนเข้ามามากมายแล้วภายในอาคารแห่งนี้นั้น มันถูกสร้างออกมาได้อย่างสวยงามมากทันทีที่คุณเข้าไปในห้างสรรพสินค้านั้น คุณจะเจอร้านอาหารที่หลากหลายมากมาย ซึ่งภายในห้างแห่งนี้มันใหญ่มาก จนเขานั้นไม่รู้ว่าจะเริ่มเดินไปทางไหนก่อนดี เขาว่ามีอาหารญี่ปุ่นมากมายภายในห้าง One Bangkok แห่งนี้ ซึ่งมีแต่ร้านที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่น นอกจากนั้นยังมีร้านแกงกะหรี่และโอโทยะอยู่อีกด้วย ซึ่งมันสะดวกมากสำหรับคนญี่ปุ่น ที่เขาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพอย่างมาก จากนั้นเขาก็ได้เจอกับร้านค้าแห่งหนึ่ง เขาว่าร้านค้าในห้างแห่งนี้เป็นร้านที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่น สินค้าต่างๆ ภายในนี้มันมีสินค้าญี่ปุ่นขายมากมาย เขาว่ามีคนมาซื้อของที่นี่เยอะมาก แถมที่นี่มันมีของน่าอร่อยแล้วร้านแห่งนี้ มันมีสินค้าจากญี่ปุ่นมากมาย ซึ่งมันดีมาก จากนั้นเขาก็ขึ้นไปเดินชมชั้นต่อไปบนห้างเขาว่า ทางขึ้นนี้เขาออกแบบได้อย่างน่าประทับใจมากที่นี่ มันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่อีกมิติหนึ่งเลยชั้นนี้มันถูกตกแต่งออกมาได้อย่างสวยงามลงตัวสุดๆ แถมที่นี่มันก็มีบรรยากาศที่ดีอีกด้วย จากนั้นเขาก็ออกมาด้านนอก ตอนนี้เขาอยู่ที่เดอะวันแบงคอกพาร์คเขาก็ว่าที่นี่นั้น มันสวยมากมันตั้งอยู่บนพื้นที่ที่กว้างขวาง มันมีพื้นที่ที่ใหญ่ และที่นี่นั้นมันถูกล้อมรอบด้วยความสวยงามจากต้นไม้ จากนั้นเขาก็เข้ามาในอาคาร The Street ต่อ พอเข้ามาเขาก็ต้องทึ่งเขาว่าที่นี่มันถูกออกแบบมาสวยงามไม่แพ้กับที่แรกเลย แต่ว่าที่นี่นั้นมีร้านค้าไม่เยอะมากเท่าไหร่ เขาเดินขึ้นมาชั้นต่อไป เขาว่าชั้นนี้มันมีสไตล์และมีบรรยากาศที่แตกต่างจากชั้นเดิมมากที่นี่นั้นมันสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนรอบแถวนี้ได้ มองจากที่นี่สามารถเห็นย่านอโศก จากนั้นเขาก็ได้เดินเข้ามาในห้างต่อเพราะว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่โซนร้านอาหาร เขาว่าร้านค้าในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นั้น ยังไม่เปิดให้บริการทั้งหมด แต่ถ้ามันเปิดทั้งหมดนั้น มันจะเป็นอะไรที่น่ามาเดินชมมากเลย จากนั้นเขาก็เดินออกมาจากโซนร้านอาหาร เขาว่าที่นี่มันสวยมากที่นี่มันน่าทึ่งจริง ๆ มันเป็นจุดถ่ายรูปที่สวย และมันวิเศษมาก มองออกไปด้านนอกแถวนี้เห็นบริเวณสีลมได้จากที่นี่ ซึ่งมันเป็นวิวที่สวยงาม และมันอลังการตาสุดๆ วิวตอนกลางคืนแห่งนี้ มันช่างสวยงามอย่างมาก จากนั้นเขาว่าเขาจะเดินข้ามทางเดินไปที่ห้างสรรพสินค้าพาเรด มันมีบันไดเชื่อมระหว่างที่ที่เขาอยู่ในตอนนี้ ระหว่างทางเดินมาเขาก็พบสกายวอล์กตามทางเดินเขาว่ามองลงไปด้านล่างมันน่ากลัวมาก เพราะมันมีความสูงมาก จนมันทำขาของเขาสั่นเลย จากนั้นเขาก็เดินชมไปเรื่อยๆ ที่นี่มันกว้างมากดูเหมือนว่ามีร้านค้ามากมายเปิดในห้างแห่งนี้ เขารู้สึกว่าที่ห้างแห่งนี้นั้น สินค้าภายในนี้ มันจะมีราคาถูกกว่าที่ที่เขาไปเดินมาที่นี่ มีผู้คนมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ และก็คนในพื้นที่ต่างก็พากันมาเที่ยวชมที่ห้างนี้ ที่ห้างแห่งนี้มีสินค้าขายเยอะแยะเต็มไปหมด แถมที่นี่นั้นมีร้านขายของฝากแบบไทยๆด้วย มันคงจะเป็นของฝากชั้นดีแบบไทยๆ ภายในร้านมันก็ออกแบบมาเก๋ๆ ร้านนี้ขายสินค้าไทยมากมายแต่ละอย่างมันช่างดูสวยงาม และมีเอกลักษณ์ ในร้านนี้มีทั้งขนมไทย และของที่ระลึกขายอยู่จำนวนมาก จากนั้นเขาก็เดินชมรอบแถวนี้ต่อเขาได้มาเจอกับทางเดินที่หนึ่งซึ่งเขาว่าทางเดินนี้มันน่าทึ่งมาก เหมือนเข้าไปใน time machine เลย ที่ทางเดินมันเหมือนอุโมงค์กระจกแล้ว มันเป็นทางเดินที่ตกแต่งออกมาได้อย่างสวยงามเขาว่าปลายทางเดินนี้เป็นโซนแฟชั่น ซึ่งแฟชั่นที่นี่นั้น มันมีความเป็นไทยป๊อปและมีสีสันสวยงาม ตัดภาพมาตอนนี้ เขาอยู่ที่โซนหนึ่งในห้างนี้ เขาว่าที่นี่มีตัวโรงภาพยนตร์ด้วย ที่นี่มีคนแต่งตัวตามตัวละครในโรงหนังเขาว่าตัวละครตัวนี้มันดูน่ากลัวมาก จากนั้นเขาก็เดินมาเจอกับโซนอาหารแถวนี้มีร้านค้าที่หลากหลาย แถมร้านอาหารแถวนี้ ก็มีแต่อาหารที่น่ากินเต็มไปหมด และศูนย์อาหารแห่งนี้มันช่างกว้างมาก เขาก็เดินออกมาเที่ยวชมต่อ เขาก็ว่าความประทับใจของเขา ก็คือโครงสร้างของที่ห้างนี้นั้น มันคล้ายกับห้างที่ประเทศญี่ปุ่นของเขาเลย แต่ว่าที่ห้างแห่งนี้นั้น มันมีความใหญ่กว่ามาก ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นั้น มันช่างสวยงาม ทั้งที่นี่ต่างมีผู้คนเข้ามาเที่ยวชมรอบห้างแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือผู้คนในท้องถิ่น ต่างก็พากันออกมาเที่ยวชมห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ เขานั้นรู้สึกประทับใจกับร้านค้าญี่ปุ่นในห้างแห่งนี้มาก ที่นี่มีของสไตล์ญี่ปุ่นมากมาย และเป็นที่ที่ดีเยี่ยมสำหรับคนญี่ปุ่นด้วย วันนี้นั้นเขารู้สึกสนุกมากๆที่ได้มาเดินเที่ยวชม รอบห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่แห่งนี้ เขานั้นแนะนำเลยว่า ถ้าใครอยากจะมาลองเที่ยวที่นี่ดูสักครั้ง เขาบอกได้เลยว่าคุณนั้นจะไม่ผิดหวังกับที่แห่งนี้อย่างแน่นอน แล้วคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หนุ่มชาวญี่ปุ่นคนนี้ที่เมื่อเขามาเที่ยวที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทย เขาได้เจอกับประสบการณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของที่นี่ การออกแบบอาคารอาหาร การตกแต่งภายในห้างที่มันทำให้เขานั้นทึ่ง เพราะห้างแห่งนี้ออกแบบมาได้สวยงามแล้วยังตกแต่งออกมาได้อย่าง perfect สุดๆ และมันทำให้เขานั้นรู้สึกประทับใจกับที่นี่อย่างมาก หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอจากช่อง MouthMoy กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ